เนตยังไม่ได้สรุปแบบว่าเป็นงบประมาณทั้งหมดนี่เพื่อนๆหลายคนก็อยากจะทราบว่าที่เนตทำโรงวานิลาสองโรงนี้นะคะ เนตใช้งบประมาณเท่าไหร่ ก็ เอาไว้ให้แบบเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยจะสรุปให้ฟังนะ ตอนนี้ที่ที่ยังต้องจ่ายอีกก็คือท่อ พี วี ซี นะคะ ท่อ พี วี ซี ที่เอามาใส่ตรงนี้ นะคะ ท่อ พี วี ซี เอามาพาดระหว่างเสาทำเป็นราวให้กับวานิลาเขาเลื้อยเกาะนะคะ ท่อ พี วี ซี เนี่ยใช้ท่อ พี วี ซี หก หุน นะคะ ก็ยังยังไม่ได้คำนวณว่าจะต้องใช้ทั้งหมดกี่เส้นนะคะ อันนี้คือ อีกหนึ่งรายจ่าย นะคะ อีกหนึ่งงบประมาณที่ยังที่ยังไม่ได้คำนวณเข้ามา อีกอันนึงก็คือ อ่าระบบ ระบบการพ่นพ่นหมอก ระบบการให้น้ำโดยระบบอัตโนมัตินะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้วันทำการนะ เน่จะโทรไปที่บริษัท ว่าใช้แบบไหนดีนะ เขาก็มี service นะคะให้